มีใครเริ่มซักซ้อมฝึกมโนยิทธิเป็นจริงเป็นจังบ้างหรือยังเลย เงียบสนิท
เขาต้องเริ่มจากอะไรอะคะหลวงพี่ถึงจะรู้สึกว่ามันเริ่มต้นอย่างจริงๆจังๆอะ
เริ่มจากความบ้าของเองก่อนเลย คนเรามันต้องบ้าก่อนว่า แต่เราไม่บ้าแล้ว ฝึกทิพย์จักขุญาณไม่ได้ดีหรอก ยังบ้าอะไรยัง
บ้าอาจจะไม่ถูกทาง
บ้าไปถูกทางเลย เองโทรไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งหรือถูกทาง เดี๋ยวได้บ้าถูกทางแล้วล่ะหนึ่งเก้าหนึ่ง ไม่ใช่งวดนี้นะ อยากคอไว้ก่อนเลย คือเรื่องของอภิญญาสมาบัติถ้าเราไม่กล้า มันฝึกได้ไม่ไม่ได้ผล มันต้องคนกล้า คือกล้าที่จะทำ ไม่ต้องคิดมาก คนส่วนใหญ่ที่ฝึกอภิญญาไม่ได้ไม่ได้ผลเพราะว่าเขาคิดมาก มีคนคิดมากกับ ไปในทางที่ ลังเลสงสัยกับคนคิดมาก เพื่อในการเข้าใจโดยธรรม เขาก็จะไม่ค่อยอยากจะไปในด้านอภิญญาสมาบัติ เพราะว่าเราพิจารณาในธรรมแล้วเขารู้สึกเป็นสุขก็พอใจแล้ว เขาไม่รู้จะทำไปทำไม ไม่รู้จะไปฝึกเพื่ออะไรใช่ไหมล่ะมันก็จะหยุด การสนใจในด้านอภิญญาสมาบัติ เป็นซะอย่างนั้น แต่ถ้าคนที่มีใจไม่ค่อย คิดอะไรมากอ่ะ แต่ว่าโกรธง่าย คนโกรธง่ายไม่ได้คิดมากนะ เพราะมันไม่ขี้เกียจคิดมันเลยโกรธออกไปเลย โกรธง่ายโมโหง่ายนะ ไอ้คนมันโกรธยากแต่ว่ามันคิดเยอะมันก็คิดข้างในเรื่อยคิดจนมันโกรธแบบฝังหุ่นอะไรอย่างนั้นเนี่ยไอ้นี่คือโกรธสนิทเลยนะ ข้างนอกไม่แสดงแต่ข้างในนี่แนบแน่นไปด้วยความโกรธ ไอ้คนโกรธง่ายคือคนคือคนที่ไม่คิดอะไรมากอ่ะปั๊บก็โกรธโกรธเสร็จก็เลิกจบ อย่างนี้ฝึกอภิญญาสมาบัติได้ผลดี เพราะการฝึกอภิญญาสมาบัติมันไม่มีมุมคิดเท่าไหร่นี่ แต่ว่าเรื่องคิดมันมีน้อย มันมีแต่เรื่องที่ต้องใจจดใจจ่ออยู่เรื่องเดียว เช่นว่าเราใจจดใจจ่อกับนิมิตที่เรากำหนด ใจจดใจจ่อกับองค์ภาวนา มันก็ไปของมันเรื่อยว่าเรื่องคิดไม่กวนใจ แต่คนที่คล่องตัวในการชอบคิดเป็นเหตุเป็นผลนี่มันก็ไม่ได้เดี๋ยวเผลอคิด เดินไปเดินมาเดี๋ยวคิดแล้ว เดี๋ยวก็คิดอีกแล้วอย่างนี้นิมิตจับได้ไหม ไม่ได้ มันต้องเลือกคนที่เขาเหมาะสมหน่อย และในนี้มีคนบ้าอย่างฉันพูดบ้างสักกี่คนนะ มีไหม มี แต่ไม่กล้าเปิดเผยตัว สมัยก่อนที่เขาฝึกอภิญญาสมาบัติกันน่ะ คือมันต้องไม่มีเรื่องคิดเรื่องที่เรามาคิดวุ่นวายคือตอนเราคิดละเนี่ยมันยังไม่มีในอารมณ์ แต่คนเริ่มที่จะคิดละแล้วก็อารมณ์คิดมันก็จะมีต่อเนื่อง จิตมันก็เลยไม่มีกำลังเพียงพอที่จะใส่ใจในเรื่องที่เราไม่อยากคิด เพราะไอ้นิมิตมันไม่มีเรื่องคิดมันมีแต่ภาพ ภาพมันก็ไม่ก็ไม่ชวนให้จิตสงบเพราะไม่ไม่เหมือนกับคนที่เขาคิดหาคำตอบในสิ่งที่มันเป็นทุกข์นะหรือว่าต้องการจะเข้าใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเขาก็จะพยายามหาสิ่งที่พอเป็นเหตุเป็นผลหักล้างกันไป มันก็คิดไปเรื่อยไปเจออะไรก็คิดอันนี้คิดบ่อยๆเข้ามันก็ติดอยู่ใน กมลสันดานเนี่ยคือเราชอบคิดไปแล้ว มันจะหยุดคิดยาก เธอต้องไปเกิดใหม่ ช่วงที่ไม่มีไม่มีอะไรเลยในโลกมีเธอคนเดียว เรื่องของเธอก็จะไม่มีเรื่องคิดอะไรมากหรอก คิดอย่างเดียวที่ไหนวะ ที่นี่ที่ไหนวะ นี่คนนี้คนเดียว ท่องเที่ยวไปเรื่อย แต่ถ้าเธออยู่ไปอีกสัก สิบกว่าปีเนี่ยแต่ยังไม่ตายนะ สิบกว่าปี ปีสักประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไปเนี่ย เธออาจจะคึกคักอยากฝึกอภิญญากับเขาก็ได้ นะสิบกว่าปีเองแก่งักแล้วเลยเนี่ย เองจะรีบแก่ไปถึงไหนแล้ววะ ไอ้ ไอ้งั้นเป็นโรคแล้วเราวะ
ไม่ใช่แล้ว
อีกทีก็เหาะท่ากบอ่ะ สี่ขากระโดดยงยง เราเรานั้นตามที่หลวงพ่อท่านพยากรณ์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไปแล้ว เธอคงได้เห็นคนเขา เอ่อ ทำอภิญญาสมาบัติมันเป็นเรื่องปกติ แล้วพวกเธอที่ เขาเรียกว่ามีความอยากเป็นอารมณ์อยู่แล้วนะ ก็อดใจไม่ได้อะ เดี๋ยวเธอก็อยากเป็นอย่างเขาบ้าง อยากจะเหาะเหินเดินอากาศกับเขาบ้างนะเป็นอย่างเงี้ย นี่การที่ จะเป็นตอนเนี้ย มันก็ไม่มีไม่มีกำลังใจอยากที่จะทำอย่างนั้นเพราะว่าไม่มีใครเขา ทำให้เราได้เห็น เราก็เลยไม่เกิดความคึกคักสนุกสนานไปด้วยใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าใครสนใจอยากจะฝึกอภิญญาก็บอกฉันนะ เดี๋ยวมาลงชื่อเอาไว้ ฮะ <laughs> ลงชื่อตรงไหน <laughs> เดี๋ยวเราจะได้ส่งชื่อให้ท่านลุงพญายม <laughs> เออ ลงบัญชีชื่อไว้ว่าไอ้เนี่ยมันอยากจะฝึกอภิญญา ถ้าเลยเอารับตัวมาไปหน่อยเถอะ <laughs> ไม่ยากหรอกถ้าอภิญญาสมาบัติถ้าเราไม่มีเรื่องคิดเยอะก็ไม่ยาก มันยากตรงที่เรามีเรื่องคิดเยอะเกินไป เราระงับความคิดของเราไม่เก่ง มันก็ทำให้ใจของเราไม่ไม่อยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งได้นานๆทรงตัวใช่ไหมล่ะมันมีแต่เท่านี้ นอกจากว่าเธอจะปลีกตัวเธอไปอยู่ในที่วิเวก แล้วก็ทำเวลาของเธอโดยไม่ไม่มีเรื่องกวนใจให้เธอต้องไปหมกมุ่นคิดอะไร แล้วก็อยู่อย่างนั้นสักระยะเวลาหนึ่งก็อาจจะสักสิบวัน ยี่สิบวันสามสิบวันทำนองนั้นนะแล้วเธอก็ หมั่นที่จะพยายามทรง จิตอยู่กับสิ่งที่พาให้เธอเป็นสมาธิได้ อย่างเช่นนิมิตนะจับภาพนิมิตสีก็ได้จับภาพนิมิตพระก็ได้ก็ทำเธอไป คิดอื่นไม่มีเนี่ยมันไม่มีเรื่องกวนใจเธอเธอก็ไม่มีเรื่องต้องคิดใช่ไหมล่ะไม่มีห่วงกับใครเขาเราไม่มีภาระกับใครเขาไม่ต้องกังวลกับว่าเราจะต้องรีบกลับ หรือกลับไปเดี๋ยวจะต้องมีธุระไปทำนู่นทำนี่หรือว่าห่วงคนที่เขาอยู่ข้างหลัง ถ้ามันมีภาระอย่างนั้นนะเธอนั่งนิ่งๆไม่ได้เดี๋ยวเธอก็ต้องคิด คิดว่า อยู่นานไม่ได้เดี๋ยวคนนั้นต้องรอคนนี้ต้องทำงานเราข้างค้างอย่างนี้เป็นต้นเธอก็ทำไม่สำเร็จหรอก ที่มันยากอยู่แค่นี้นะไอ้เรื่องปฏิบัติต่อไปเนี่ยมันง่ายเพราะว่าการทำกสิณเรียกว่าการทำนิมิตเพื่อให้ทรงสมาธิเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยง่ายกว่าการพิจารณาธรรมซะอีก เพราะการพิจารณาธรรมมันต้องอาศัยเหตุอาศัยผลนะ ต้องคิด ถ้าคนไม่ชอบคิดก็ยากสำหรับเขาแล้ว นั้นคนคิดได้เนี่ยก็ต้องถือว่าเขามีภาษีดีกว่าเพราะเขาสามารถละความทุกข์ของเขาได้เร็วกว่าคนอื่นถูกไหมล่ะ ไม่ต้องรอช้า แต่คนที่ไม่ค่อยชอบคิดพิจารณาอยู่เนืองๆเนี่ย เวลามีทุกข์ขึ้นมาปั๊บเธอก็ต้อง อยู่กับความทุกข์ไประยะหนึ่งนั่นแหละ จนกว่าเธอจะปลีกตัววิเวกนะแล้วฝึกจิตของเธอให้นิ่งสงบ ทิ้งความคิดทั้งปวงแล้วนะแล้วจึงจะกลับมาย้อนพิจารณา ละอารมณ์ที่ค้างค้างคาใจ ขั้นตอนเขาเยอะไหมล่ะ มันก็เยอะแต่ว่าขั้นตอนเยอะมันก็ดีกับบุคคลที่เขาทรงอภิญญาสมาบัติตรงที่เขามีสมาธิจิตดีไง เรื่องอย่างนี้มันเป็นของเฉพาะไหมล่ะมันเป็นเฉพาะจิตใครที่มันพร้อมนะบางคน เราอยาก ทำไม่อย่างที่คนอื่นเขาได้ แต่ว่าเราจิตของเรามันไม่มีลักษณะอย่างนั้น เห็นตัวเองก็ไปไม่รอดทำไปทำมาที่เราก็ถอยหลังกลับเพราะว่าสู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ช่างคิดและจะทำอภิญญาสมาบัติไม่ได้นะมันทำได้ถ้าเขาคิดตรงทางนะหมายความว่าเขาคิดละทุกอย่าง คิดไม่มีเรื่องผูกพัน คิดไม่มีเรื่องอะไรอาวรณ์ต่อใจเขานะเป็นเอกายโนเลย คือเป็นคนคนเดียวได้เลยนะคราวนี้ก็เดินเถอะ จะเดิน จะเดินจับสมาธิอย่างใดอย่างหนึ่งก็ทำได้ต่อเนื่องเป็นวันเป็นคืนอย่างเงี้ยอย่างนี้โอกาสเขาก็ทำได้เหมือนกัน หรือว่าจะรออีกสักสิบกว่าปีแล้วค่อยเริ่มต้น
แต่หลวงพี่ฮะแล้ว ถ้าเราทำจากภาพกสิณเนี่ยเราทำสมมติเราไล่อารมณ์มาแล้วได้แล้วเนี่ยวันพอวันอีกวันนึงเนี่ย เราไปเอาภาพนั้นกลับมาเนี่ยมันไม่ได้มันต้องไล่ใหม่ อย่างนี้นี่มัน มันต้องไง
แสดงไม่ไปจริงไล่แล้วไล่อีก
มันต้อง มันต้องไปไล่ตามที่หลวงพี่บอก กลับไปเริ่มต้นใหม่
มันยังไม่ทรงเราก็ต้องทำอย่างนั้น ถ้ามันทรงตัวดีแล้วหมดสงสัยปั๊บมันก็จับอารมณ์ปลายได้เลย ถูกไหมล่ะ ถ้าให้ดีเธอต้องมีโรงฝึกอภิญญาเฉพาะ เข้าแล้วก็ปิดประตูขังเลย ไปแดนไหนดี มีหลายแดน แถวบางขวางก็มี เอ้า เอาคุกเหรอ เออเข้าใจว่าโรง อ๋อคุก อย่างนั้นเราอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหนไม่มีเรื่องคิดมากแล้วเพราะไม่รู้จะคิดอะไร อยู่คนเดียวเขาก็ขังเราไว้ในที่ถึงเวลาเขาก็เปิดช่องให้เอาอาหารส่งให้เรากิน อ่าเราก็นั่งบริกรรมของเราจับกสิณ เรื่อยไปสะเดาะกรอนบ้าง อ่าเอา ก็ต้องฝึกอย่างนั้นดี ไม่งั้นเธอก็ถ้าเธอฝึกไม่สำเร็จเธอก็ออกจากคุกไม่ได้นะ ถ้าคนไม่บ้าจะกล้าทำไหมล่ะ ไม่กล้าเขาบอกแล้วว่าต้องคนบ้าไง <laughs> คือมันต้องมีจิตใจกล้าบ้าๆอย่างนี้แล้วมันถึงจะกล้าทำ คนดีๆที่เขา ช่างคิดช่างพิจารณาเขาจะไปเข้าคุกทำไมล่ะ <laughs> ใช่ไหมล่ะก็บอกกูเสียเวลาเข้าคุกกูพิจารณาดีกว่านี่ไปนิพพานง่ายกว่าตั้งเยอะ เออจริงไหมล่ะ เป็นอย่างนั้น แต่บางคนเขาก็สนุกเขานี่ พิญญามันยังชวนให้ บางคนมันชอบสนุกใช่ไหมล่ะเออ ทำอะไรได้อย่าง เหนือคนอื่นเขามันก็อยากได้นะอยากได้มันก็ต้องกล้าบ้าหน่อย นะบ้าหน่อย อย่างนั้นเธอก็ทำอะไรผิดสักอย่างก็ได้แล้วบอกจับฉันเข้าคุก ฉันชอบขังเดี่ยวจะไม่ชอบขังคู่ แล้วเราเข้าไป เอามันดีอย่างเลยสถานที่เขาพร้อม ใช่ไหมล่ะเอาถ้าเราไม่มีเราก็ต้องไปสร้างเอง สร้างใหม่เองไอ้นี่สถานที่เขามีพร้อมแล้วคนคุมก็มี อาหารก็มีส่งให้ข้าวแดงแกงร้อนก็ไม่ต้องห่วงอะไร เอาก็ไม่เกณฑ์เองไปทำงานทั้งวันเรากลางคืนนี้ก็เข้าสมาธิตั้งแต่นั้นไปนอนเลยยันโน่นเลยเข้าสมาธิ เวลาเขาจะเกณฑ์เองปุ๊บเองก็แยกกายไปสิ ท่านเนี่ยแนะนำอะไรประหลาดประหลาด หาเรื่องฉันเข้าคุก คืออุปมาให้ฟังว่าคนที่เขาตั้งใจเอาจริงเอาจังเขาต้องกล้าแบบนั้นมาแล้วกล้ากล้าตัดสินใจทิ้งทุกอย่างกล้าไม่เอาใจที่จะไปห่วงกังวลกับอะไร เขาจึงทุ่มเทกับสิ่งที่เราเขาอยากจะตัดสินใจทำให้ได้เนี่ยเป็นทางเดียวเลยอะ ถึงไหนถึงกันนะตายเป็นตายเป็นอย่างนั้นเขาฝึกกันเขาฝึกกันแบบนี้นะ เด็กๆที่เขาฝึกกันหลวงปู่ปานเขาก็ฝึกกันแบบนี้แหละ ตายเป็นตายกันนะ เขาไม่มาอะไรอาวรณ์กับ ห่วงใยในเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคิดจะเอาให้ได้ก็ต้องเอาให้ได้ ทำกันอย่างนั้น แต่อย่างรุ่นรุ่นของเราทุกคนเนี่ยไม่ค่อยจะเหมาะฝึกอภิญญาสมาบัติ ฝึกอะไรดีล่ะ เอนกายโน ไม่ใช่เอกานะ เอนกายโน อายังมัคโคคือหนทางของกู แล้วก็เอนกายแล้วก็นอนฟังเสียง หลวงพ่อสอนแล้วแล้วก็ฟังไปคิดไปพิจารณาไป หลับบ้างตื่นบ้างตื่นบ้างหลับบ้าง อย่างเงี้ยแล้วก็ฟังไปเรื่อยไป อย่างนี้สบายไหมล่ะ สบายเนี่ยทางของพวกเธอ เอนกายโนนะว่า เธอปฏิบัติทางไหนเอนกายโน อายังมัคโคสัตตานังวิสุทธิยา อ๋อก็นั่นเนี่ยคือทางของฉันที่เข้าถึงความบริสุทธิ์ที่สุดแล้วคือการเอนกายนอน แล้วก็ฟังเสียงหลวงพ่อพิจารณาไปนะ ชอบไหมล่ะ เออ สายนี้มันดีอย่างนี้แหละ สายคนฉลาดว่างั้น